สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่องคณิตศาสตร์ by ครูพี่โย วันนี้พบกับครูโยนะครับ ในเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เรามาลองทำแบบฝึกหัดต่อ ในหน้า 90 แบบฝึกหัดที่ 7.11 นะครับ ข้อที่ 1 ป๋อมต้องการทาสีแผ่นเหล็กด้านหนึ่ง ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มีความยาวรอบรูป 60 เซนติเมตร และด้านที่อยู่ตรงกันข้ามห่างกัน 10 เซนติเมตร เขาถามว่าป๋อมจะต้องทาสีแผ่นเหล็กนี้ เป็นพื้นที่เท่าไหร่ ฉะนั้นเรื่องนี้คือเรื่องของการหา พื้นที่ การหาพื้นที่นั่นเอง เรามาดูครับ แผ่นเหล็กเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีความยาวรอบรูปคือ 60 เซนติเมตร มีด้านตรงข้ามยาว 10 เซนติเมตร ของทุกอย่างเขาให้มาหมดแล้ว ดังนั้นเด็กๆ เราต้องหาฐานให้เจอ ความยาวรอบรูปของ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้คือ 60 อยากได้ฐานก็เอา ความยาวรอบรูป หารด้วย 4 จะได้จำนวน ด้าน ความยาวรอบรูปคือเท่าไหร่ครับ คือ 60 หาร 4 เท่ากับ หารไม่ไวหารได้ 1.5 หน่วยเป็น เซนติเมตร เขาบอกต่อว่าด้านที่อยู่ตรงกันข้าม ยาว 10 เราได้ ความสูงแล้ว สูง ฉะนั้นเราได้ฐานได้สูงแล้ว นี่คือฐาน หาได้ยังครับ เราหาได้แล้วนะครับ ฉะนั้นสูตรของพื้นที่คือพอท สี่เหลี่ยม ขนม เปียกปูน คือ ฐาน คูณ สูง ฐานคือ 1.5 สูงคือ 10 คูณกันได้เท่าไหร่ครับ เด็กๆสังเกตนะ คูณให้ไว คูณได้ 15 หน่วยเป็น ตาราง เซนติเมตร ครูโยขอแก้ไขนิดนึงนะครับ ครูโยหารตรงนี้ผิดเห็นไหมครับ ฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้ใส่จุดนะครับ กลายเป็น 15 เซนติเมตร ขอแก้นะครับ ครูโยเผลอไปนิดนึง ดังนั้นกลายเป็น 15 คูณกับ 10 ได้ 150 ตารางเซนติเมตรนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาเรามาดูข้อ 2 กัน ข้อ 2 เขาบอกเราว่า แผ่นป้ายรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีด้านแต่ละด้านยาว 40 เซนติเมตร ด้านที่อยู่ตรงกันข้ามยาวห่างกัน 20 เซนติเมตร ก็ถามว่ามานะต้องทาสีทั้งสอง ด้านของแผ่นป้ายนี้ เขาต้องทาสีพื้นที่เท่าไหร่ เขาบอกว่า ความยาวของเปียกปูนแต่ละด้านยาว 40 เซนติเมตร ด้านตรงข้ามอยู่ห่างกัน 20 ต้องทำกี่ด้าน 2 ด้าน ฉะนั้นเราได้หมดแล้ว เขียนเลย พอทอ สี่เหลี่ยม ขนม เปียกปูน คือ ฐาน คูณกับ สูง ดังนั้น เราได้ ฐานและฐานคือ 40 เพราะคือความยาวแต่ละด้านของเปียกปูนนั่นเอง ยาวห่างกันคือความสูง ความสูงคือ 20 ได้มาเสร็จปุ๊บ ทำยังไงต่อครับ คูณกันผลลัพธ์คือ 0 0 8 หน่วยเป็น ตาราง เซนติเมตร แต่จบยังครับ เขาต้องการกี่ด้าน อันนี้ได้แค่ 1 ด้าน ต้องการ 2 ด้านก็เอา 800 คูณกับ 2 เท่ากับ 1,600 ตาราง เซนติเมตร อันนี้คือจบสมบูรณ์แล้วครับ เรามาดูข้อ 4 นะครับ หน้า 91 เขาบอกว่า ผ้าชิ้นหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 30 เซนติเมตร ยาว 50 เซนติเมตร ต้อย นำ มาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้ 4 รูป มีฐานยาว 20 เซนติเมตร และมีความสูง 15 เซนติเมตร เขาถามว่าเศษผ้าที่เหลือมีพื้นที่เท่าไหร่ เราต้องมาหากันโดยการ เอา รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลบกับ 4 รูป ของ สี่เหลี่ยมด้านขนาน หาทีละส่วนครับ เราจะได้เศษผ้า ดังนั้น หาตัวที่ 1 ก่อน รูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า ตัวอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ เด็กๆ ต้องสังเกตต้องมองดีๆนะครับ สูตรคือกว้าง คูณกับยาว ดังนั้นกว้างคูณยาวให้มาแล้ว 30 คูณกับ 50 เท่ากับ 1,500 ตาราง เซนติเมตร นี่คือพื้นที่ของผืนผ้า ต่อมานะครับ เราต้องหาพื้นที่ของ ด้านขนาน สูตรคือ ฐาน คูณกับ สูง ฐาน 20 สูงคือ 15 แต่มีกี่รูปครับ ต้องการ 4 รูปคูณกับ 4 ในวงเล็บก่อนคูณได้ 300 แล้วก็คูณกับ 4 คำตอบสุดท้ายคือ 1,200 ตาราง เซนติเมตร จากนั้น เขาถามว่าจะเหลือเศษผ้าเท่าไหร่ ทำไงต่อครับ ก็เอา 2 อันนี้มาลบกัน 1,500 ลบกับ 1,200 คำตอบคือ 300 หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตร ต่อมานะครับ เรามาดูหน้า 92 กันในข้อที่ 6 อุ้มทำมู่ลี่โดยตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ยาวด้านละ 5 เซนติเมตรจำนวน 400 แผ่น อุ้มใช้กระดาษทั้งหมด 6,000 ตารางเซนติเมตร กระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แต่ละรูปมีด้านที่อยู่ตรงกันข้ามยาวห่างกันเท่าไหร่ เขาหา ด้านตรงกันข้าม ดังนั้น เราต้องทำก่อน เนื่องจากว่า ระยะห่างของด้านที่อยู่ตรงกันข้ามของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ย เป็นความสูงของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ดังนั้นเราต้องหา กระดาษที่ทำมูลี่1แผ่น ว่ามีพื้นที่เท่าไหร่ ฉะนั้น หาก่อนกระดาษที่ทำพื้นที่1แผ่น ก็บอกพื้นที่ที่เราใช้ไป6แต่1แผ่นน่ะเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ถูกไหมครับ หาได้จาก พื้นที่ 6,000 หารด้วย จำนวนแผ่นคือ 400 คำตอบคือเท่าไหร่เอ่ย ได้ 15 หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตร ต่อมาครับ พื้นที่ของขนมเปียกปูน พอทอสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน คือ ฐาน คูณกับ สูง ดังนั้น ความสูงมันก็เกิดจากอะไรครับ พื้นที่ของขนมเปียกปูนหารด้วยความยาวฐาน พื้นที่ ของ สี่เหลี่ยม ขนม เปียกปูน หารด้วยขอเขียนตรงนี้นะครับหารด้วย ความยาวฐาน ดังนั้น กระดาษที่ทำมูลี่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยมีความสูงคือ ครูเขียนให้นะครับ มีความสูง 15 หารด้วย 5 จะเท่ากับ 3 เซนติเมตร 5 นี่คือมาจากไหนครับนี่ครับ5มาจากความยาวด้านหารด้วย เราหาพื้นที่ไงครับเห็นไหมลูกพื้นที่เพราะนี่พื้นที่รวม หารด้วยจำนวนแผ่นได้พื้นที่แค่แผ่นเดียวคือขนมเปียกปูนแผ่นเดียวแต่เราได้พื้นที่เต็มหลังจากนั้นเราต้องการหาย้อนกลับเพื่อเราจะหาความสูงพื้นที่ของความสูง เราต้องการหาความสูง ฉะนั้นเราได้ความสูงมาแล้ว ความสูงคือ3 เซนติเมตร ฉะนั้น มีพื้นที่ตรงนี้ครับกระดาษ ขนมเปียกปูนแต่ละรูปมี ด้านที่อยู่ตรงกันข้ามยาวห่างกันเท่าไหร่สรุปเลย มี ด้าน ที่อยู่ตรงข้าม ห่างกัน 3 เซนติเมตร มันจะดูงงๆหน่อยนะครับเพราะว่าอธิบายใหม่ เขาบอกว่าให้เราหาพื้นที่ของมูลที่แผ่นเดียวกันโดยการเอาพื้นที่ทั้งหมด 6,000 หารด้วยจำนวนแผ่นคือ 400 ได้นะครับได้พื้นที่มูลที่แผ่นเดียวคือ 15 เซนติเมตรหลังจากนั้น เราต้องหาย้อนกลับเพื่อไปหาความห่าง ด้านตรงข้ามมันคือความสูงนั่นแหละครับสูตรของมันคือ พื้นที่ของรูปขนมเปียกปูนเราต้องรู้สูตรก่อนคือฐานคูณสูงแต่เรารู้ฐานต้องทำย้อนกลับหาความสูงคือเอาพื้นที่ของขนมเปียกปูนทั้งหมดหารด้วยความยาวฐานฐานเรารู้อยู่แล้วนะครับฐานยาวด้านละ5เซนฉะนั้นครูจะได้รูปหนึ่งคือ15หาร5เท่ากับ3เซนติเมตร3เซนติเมตรเนี่ยก็คือระยะที่ห่าง ที่อยู่ตรงกันข้ามของรูปขนมเปียกปูนนั่นเอง แล้วก็ในข้อที่5กับ3ที่ครูเว้นไว้ ให้เด็กๆลองฝึกทำดูนะครับ เรามาดูกันต่อเลยครับสำหรับหน้า 93 แบบฝึกหัดที่ 7.12 นะครับ กระเบื้องปูพื้นแผ่นหนึ่งผิวหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีพื้นที่340 ตารางเซนติเมตร และยาวแต่ละด้าน 20 เซนติเมตรเขาถามหาคือด้านตรงกันข้าม ด้านตรงข้ามกันห่างกันเท่าไหร่ ก็คือหาความสูง ดังนั้นให้ของมาหมดแล้วคือ พื้นที่340ด้าน เข้าสูตรก่อน พื้นที่พอทอ ขนมเปียกปูน คือ ฐาน คูณกับ สูงดังนั้นเรารู้พื้นที่ขนมเปียกปูนแล้วแทนค่าครับ แทนค่าย้อนกลับ เราจะได้อะไรเอ่ย ให้ทำอย่างนี้ครับเอาพื้นที่ หารกับ ด้าน จะเท่ากับ ตรงข้าม หรือความสูงนั่นเอง พื้นที่คือเท่าไหร่ครับเราได้มาพื้นที่คือ340หารด้วยด้านด้านคือเท่าไหร่ครับด้านคือ20ฉะนั้นหารเลย0ตัด0ครึ่งหนึ่งของ37คือครึ่งหนึ่งของ34คือ10 10เท่าไหร่เอ่ย17หน่วยเป็น เซนติเมตรนะครับ เพราะเราหาความสูงเราไม่ได้หาพื้นที่เราหาย้อนกลับดังนั้นเราจะเขียนหน่วยเป็นหน่วยตามปกตินะครับ ต่อมาดูหน้า94นะครับข้อ3แผ่นป้ายรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีพื้นที่300ตารางเซนติเมตรมีความยาวรอบรูปคือ100เซนติเมตรและมีด้านหนึ่งยาว20เซนติเมตรเขาถามว่าด้านคู่ที่ยาวกว่าอยู่ห่างกันเท่าไหร่ ครูโยจะวาดรูปให้เด็กๆดูก่อนนะครับมันคือรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรเนี่ยด้านขนาน นั้นครูจะวาดรูปไว้ก่อน เขาบอกว่าอะไรเอ่ย มีด้านหนึ่ง ยาว 20 เขาถามหาอะไรครับ ด้านคู่ขนานคู่หนึ่งอยู่ห่างกันเท่าไหร่ ตรงนี้ <coughs> ขอโทษครับ เรามาทำกัน เราต้องเขียนก่อนว่าแผ่นป้ายเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีความยาวรอบรูปคือ 100 ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน คือ อะไรเอ่ย ให้ความยาวด้านขนานมา เด็กๆสังเกตนะครับ ความยาวรอบรูปคือ 100 เซนติเมตร ฝั่งนี้ 20 ฝั่งนี้ก็ต้อง 20 เหลืออีกเท่าไหร่ครับ มี 100 ลบไป 40 เหลือ 60 หาร 2 เหลือ 30 30 หน่วยคือเซนติเมตร ฉะนั้นเราได้ด้านมาแล้ว สิ่งที่เขาต้องการจะหาคือความสูงหรือระยะห่างของคู่นี้แหละครับ ที่เขาจะให้เราหา ดังนั้น มีพื้นที่เท่าไหร่ครับ พื้นที่ 300 ตาราง เซนติเมตร มีพื้นที่ 300 ตารางเซนติเมตร สูตรของมันคือ พท สี่เหลี่ยม ด้านขนาน เท่ากับ ฐาน คูณกับความสูง สิ่งที่เขาให้หาคือความสูง มีพื้นที่เท่าไหร่ครับ พื้นที่ 300 พื้นที่ทั้งหมดครับ หารด้วยด้าน ฐาน ด้านฐานตรงข้ามความสูงคือ ตรงนี้ ฉะนั้นหารด้วย ด้านฐาน จะเท่ากับความ สูง พื้นที่มีเท่าไหร่ครับ พื้นที่มี 300 หารด้วยฐานคือ 30 คิดไวได้ 10 เซนติเมตร ฉะนั้นเราได้ความสูงแล้วตรงนี้คือ 10 เซนติเมตร นี่แหละครับ จบแล้วครับเนี่ยแค่ในสั้นๆเลย ถ้าเด็กๆรู้วิธีการมองภาพ ดูโจทย์ตีโจทย์ออกเด็กๆจะทำได้บรรทัดสั้นๆแค่นี้เลยนะครับ ฉะนั้นสรุป ด้าน คู่ ที่ ยาวกว่า อยู่ห่างกัน 10 เซนติเมตร เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับในข้อที่ 6 แล้วกันนะข้อที่ 6 จะยากหน่อย ข้อที่ 6 นะครับในหน้า 95 เขาบอกว่าสวนหย่อมแห่งหนึ่งมีแปลงปลูกหญ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มีพื้นที่ 60 ตารางเมตรและมีความยาวรอบแปลง 28 เมตรถ้าแปลงปลูกหญ้ามีด้านหนึ่งยาว 10 เมตรด้านคู่ที่อยู่ติดกัน กับด้านนี้ห่างกันเท่าไหร่ ฉะนั้น มองไม่ออกเราก็วาดรูปเหมือนเดิม วาดรูปก่อน ด้านขนาน เด็กๆเราให้มันมองให้มันขนานนะครับเพราะคุณครูโยก็ไม่ได้วัด แค่อยากให้เด็กๆมองเห็นรูปเฉยๆ ฉะนั้น เขาบอกว่า มีด้านหนึ่งยาว 10 อีกด้านหนึ่ง ไม่รู้แต่มีความยาวรอบรูปคือเท่าไหร่ครับคือ28ฝั่งนี้10ฝั่งนี้ก็ต้อง10มองง่ายๆ20ลบ28เหลือ4หาร2เหลือขอโทษเหลือ8หาร2เหลือ4และก็4เขาต้องการ อะไรเอ่ยด้าน ห่างกันด้านที่อยู่ติดกันคือด้านนี้ด้านนี้สองด้านนี้ติดกันเขาถามหาด้านนี้ความสูงของด้านนี้ครับยาวเท่าไหร่ ความสูง ครูลาก เขาตามหาความสูงนั่นเอง เหมือนเดิมครับ เราได้ของทุกอย่างครบแล้ว สี่เหลี่ยมด้านขนาน พอทอ คืออะไรครับ คือ ฐาน คูณกับ สูง ฉะนั้นได้พื้นที่มา60ก็กลายเป็น พอทอ หารด้วย ฐาน เท่ากับความ สูง แทนค่าเข้าไปเลยครับพื้นที่เขาให้มาคือ60ตารางเซนติเมตร60หารด้วย ฐานคือฝั่งนี้ครับเห็นไหมลูกเขาหาความสูงตรงนี้ฐานคือ4จะได้ความสูงคือ60หาร4ได้15หน่วยเป็น เมตร จบแล้วครับเท่านี้เอง สั้นไหมครับ ถ้าเด็กๆตีโจทย์ตีความได้แปลออก มีของทุกอย่างครบในโจทย์แล้วเด็กๆจะทำได้เลยนะครับ แล้วก็ ในแบบฝึกหัด ตั้งแต่หน้า 93 94 95 ครูเว้นไว้อยู่ข้อที่ อะไรบ้างเอ่ย ข้อที่ 2 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ให้เด็กๆลองฝึกทำดูนะครับ จะได้ ทำข้อสอบของครูโยได้ พอข้อสอบครูโยออกเสร็จแล้ว และยากด้วย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงแล้วกับเรื่อง รูปสี่เหลี่ยมเราได้เรียนจบแล้วนะครับ เด็กๆ ดังนั้นเด็กๆสามารถย้อนไปดูคลิปเพื่อทำความเข้าใจเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้ครบทบทวนด้วย ครูโยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนและผู้ที่สนใจ หากมีคำพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ หากมีข้อเสนอแนะข้อเพิ่มเติม ฝากข้อความไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ